สวัสดีค่ะ จะไปสไตล์หนึ่งตอนอีกแล้วนะครับ
วันนี้พี่นนท์จะพามาทำอะไรลูก ทำอะไรกินดีวันนี้
กุ้งยายกับป
อ่า
ู
เอาเราได้กุ้งลายเสือมานะครับ แล้วก็ปูสดมา สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ต้นหนึ่งค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม ก็เลยพาลูกเฮ็ดกิจ
โควิด
เอ่อ แล้วก็โควิดนำ ก็เลยพาลูกมาเฮ็ดอาหารกินอยู่ในบ้านค่ะบ่ต้องไปทะเลยากค่ะนี่ค่ะ
ระบาด ถ้าของเลเดนะแม่
โอเคครับ โอ
ครับ
้
ครับ
ใส่หน่อยค่ะ เพิ่นเพิ่นเล่นดินอยู่ อันก็เลยไปซื้อกุ้งมามื้อเช้านี้ค่ะ กุ้งลายเสือโตบักใหญ่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ โตละสี่ร้อยค่ะ
แม่
ใหญ่ส่ำแขนเด็กน้อยพุ่นค่ะ
สี่ร้อยหกร้อย
นี่ค่ะ แบบหลาย อุ้ยโตใหญ่แฮงค่ะ แล้วก็ได้ปูมา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งปูค่ะ
แม่ข้าจำไปก่อน
แต่ว่าปูนี่เนี่ยหนึ่งเอาค่ะเอาลูกมา ปูจะหนึ่งเอาค่ะ แต่ว่ากุ้งนี่สิย่างสิเผาค่ะ มันจังหอม วันนี้มากินกับพี่นนท์ครับช่วงปิดเทอมเนาะกิจกรรมในครอบครัวพาเพิ่นเฮ็ดอาหารพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะเด็กน้อย
ตัวปิดเออโอ้ย
ดีกว่าให้เพิ่นเล่นโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มย่างกันเลยเนาะกินกุ้งลายเสือใหญ่ค่ะ
ลูกชูอีโดโล
เดี๋ยวมาย่างเลย
ครับ ชู แม่ข้าหนูกินมันจะเฮียด้วยล่ะน่ะ
ครับผม แล้วก็ย่าง
ชื่อลูกกินสมบัติสกาว่าเพียวป้อชูวีดีโอปจ้าโบสเปดีบาโบ
ทางกินไปนำย่างไปนำเนาะค่ะ อ่ะแล้ว
ปาไว้เบชูเบเอทีทีโบโบโบ
เดี๋ยวระวังย่างกุ้งนี้เนาะ ก็เลยสิพาลูกกินปูก่อนค่ะ กินปูแม่แม่
แต่มันก็มาสูงอ่ะ
สุกแล้วครับสุกแล้ว อันนี้น้ำจิ้มพี่นนท์เด้อ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะผักเครื่องเคียงกับที่มีหอมโปค่ะ หอมโป โหระพาค่ะ อากะ กะหล่ำ ผักกาดห่อค่ะ นั่นแหละค่ะผักเครื่องเคียง
อุ้ยหอม
เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกให้ลูกก่อน ให้ลูกกินก่อน
ว่าเอาแม่กินก่อนเนาะหนูอยากกินกุ้งหนูไม่อยากกินปูหนูไม่เคยกิน้ปู
โอ ลูกอยากกินกุ้งบ่ลูก โอเคโอเคเดี๋ยวแม่จัดปูก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่กินปูก่อนเนาะ
แม่เขาจิ้มน้ำจิ้มมาเลย
ได้ครับ ชิมเลยครับโอ้ย
อืมหอม
ได้สิกินทางใดก่อน
โอ้โห
เอ้ย กล้าม
ปูแทนพิซซ่าไฟ
กล้ามปูก็ใหญ่ใหญ่หนึ่งเลย กล้ามปูแบบใหญ่จ้ะ
ไฟเดี๋ยวถือให้บอลคนเบยแล้วถือให้พอต
ปูตัวใหญ่แห้ง เออ เออถือเห็นเพิ่นเบิ่งเนี่ย ปูใหญ่แห้ง
อันนี้เนื้อบ่แม่
ครับ อันนี้ก็เนื้อปูเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งวันนี้ห้าสิกินมัน เด้อถ้วยคำแรกเบิ่งมันเป็นยังไงคุณน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ว้าว กินเลยเด้อจ้ะ อืม
แม่ครับนี่คืออย่างฉีมันบอก
เนื้อปูครับ
ผมบอกหนูบอกไปเก็บ
อืม
หาเนื้อปูหาเนื้อปูชิ้นเล็ก
อืมหวานหวาน
ๆเนื้อปูชิ้นเล็กๆหนูไปใส่อะ มีเนื้อปูเมนบอ
ครับ กินบ่นี่ลูกอ่ะบ่กัดบ่นี่จับแหนงกัด
บ่เอาอ่ะ
นี่
ฮ่าไปก่อนแม่จะอ้วนบอ
นี่จ้ะ
แม่ค่ะแม่อัดคลิปมาให้คู่บุ้งเมืองน้ำในเด้อแม่
อืม แซ่บจ้ะ หวานแห้ง หวานมากถึงหนุ่ม อืม
แม่ครับขอเหนื่อยจากแม่
ได้ครับ
ขอเหนื่อยจะเอานี่กลางมาใส่ด้วย
อืมเป็นครับปู
เดี๋ยววันนี้มันสั่นมันสั่นเอาโมแม่เหนียวอ่อน
ครับ
ก็จะ
มันมันสิกินอะไรเอ้าตั้งไกลบ่มี เดี๋ยวแม่เสร็จแถวเด้อ
กินยังอ่ะ
แม่แกะเนื้อปูให้ลูกอ่ะรีบกิน พี่บ้ากินบ่ลูก ปูมันตายอ่ะ ไอ้บ้ากินบ่
แม่ แม่
อ่ะ
อยากกินค่ะ
กินเบิ่ง อ่ะจิ้มเบิ่งเจ้ากันยังจิ้ม จิ้มเบิ่ง
มันต้องอย่างนี
แซ่บบ่
้
เดี๋ยวแม่ แกะเนื้อให้ปลาเอากามไว้ให้พ่อตนกินห้ามกินแต่เนื้อ ตนมากินกัน
กินกับ
กับ
ผู้หญิงใจเนี่ย
บูนี่อีปีอีปีอีปีได้นี่
คือ
เฮ้ย ตอนนี้มันบ่ได้หนีไปเอาเฮากินมันเหรอ อุ้ย
เอ้าแล้วเหลือมันหนูไปสา กินก้อนน้ำ
เดี๋ยวแม่กำลังแกะเนื้อให้
กินก้อนน้ำ
โอ้ยเอาเสียงออกไปก่อนได้บ่
อืม เอาไว้ แม่มันเหลือที่อยู่บนขา
อ่ะนี่ เออเนื้อที่อยู่บนกลางนะปูมกันเนี่ยนี่เราลูก สมมุติว่าเราไปทะเลตอนนี้เรากำลังกินอาหารทะเลอยู่
นี่ไม่ใช่อาหารทะเล
ยุคโควิดต้องกินอาหารทะเลที่บ้าน อย่าไปกวนอายลูกอย่าไปกวนอายที่บ้านกินอยู่บ่ครับ เห็นบ่คุณไอ้นนท์กินเนื้อปูแบบอร่อยอร่อย
เข้ากับจะโอ๊ยน้ำยังเนี่ย กันนา นะพ่อ
ทำบรรยากาศการกินแบบสนุกสนานอบอุ่นนี่เด้อพี่นนท์พี่นนท์ใส่จิ้มแบบนี้เด้อลูกเด้อ แม่แจ๊ครับ จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กัดกินเนื้อ้
โอ
น่าว่า น่าว่าคือบ่อยากเรียนลิ้นเนาะ เบิ่งเบิ่งให้แม่ครับกุ้งก่อนอู้กุ้งกำลังเดที่ค่ะ อืมกำลังเหลืองเป็นตะกินเนาะเบิ่ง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 โอ้ย ว้าวเปลี่ยนสีแล้วนะว้าวตัวนี้ใหม่นะ ว้าวว้าวว้าวใหญ่กว่าแขนนาวาอีกนะครับกุ้งตัวนี้กุ้งลายเสือ
อืมนี่มันเนื้อสดๆ
อบอุ่นหลายอบอุ่นหลายจนหอน
เออเออ
บรรยากาศอบอุ่นแห้งค่ะ
อุ้ยมาดีมันจะอาพ่อตกอาน้ำอุ่น
กามปูจ้ะมีแต่มีแต่กามใหญ่ๆเนาะ
อากาศน้ำตกอาน้ำ
เอาไว้พ่อบานเพิ่นกินจ้ะ
เย็น การน้ำ
พ่อบานเพิ่นมากามปูจ้ะ
เนี่ยกับปู
กามปูไว้พ่อเขากิน เอากินพี่นวลกินเนื้อ
ตัวมันโต
อืม
ตัวมันโต
ระวังหลอกกุ้ง กุ้งกำลังได้ที่
กูกำลังไหลที
ที่ว่าแม่คืออบอุ่นแท้นอ
ว้าวให้ว่าก็อบอุ่นว่ากินนุ่มหลายให้ว่าก็อบอุ่น อบอุ่นให้แม่ ว่ามากินกุ้ง
อบอุ่นให้แม่บ่
แม่พอคำนี้เรากินกุ้งด้วย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามมันสุกก่อนได้กินแน่นอนอู้โตบักใหญ่หนึ่ง
แมงวันมีแต่รุ่นหัวเขียว
มีอาหารทะเลก็ต้องมีแมงวันจ้ะ
อืม
บ่มีแมงวันกับบ่แม่นอาหารทะเลเด้ เพราะว่าอาหารทะเลกับแมงวันมันเป็นของคู่กัน
คุณมาว่าค่ะไปนู่นกินบะไหลหรอกค่ะ
คือตีปากแม่เพชร
แล้วว่ากินนี่กินนี่
อืมเอากินกินน้ำจิ้มนะกินเบิ้ง กินพอเอากิน
แสบบ่ แสบบ่
ใช่ปะ กินแตะน้ำได้
เปลือก ค่ะอาบแดดปูมันคือปีตาสองตา
ปูมีดาวลูกปูดาวปูดาว
ฮะ นี่คืออะไรแบบ
จุด ใต้จุดของปูลูก
คุณอะไร แม่ครับตามันอยู่ไหน
นี่เด้ตาปู นี่เด้
อ้าโอ้ ช่วย
ผู้ใดนอสิไปเล่นดินนอ
อะไร
แม่ให้น้องไปเล่นเฉยๆ
แม่หยอกมาบ้า
อ้าวสุกแล้วค่ะ ว้าวนี่ อันนี้สี่ตัว พี่นนท์จะกินตัวไหนเนาะเอาตัวทอดแขนพี่นนท์เนาะ
พอดี
อุ้ยตัวนี้เนาะอุ้ย
ต้น
ว้าวแกจังไดก่อนเนาะโอ้ย
ตัวนี้มันจะเป็นบ้านเป็นเมืองด้วยครับ
อู้คือห่อนแท้
แม่ก็รอนานตีอ่ะ
ว้าวหัวกุ้ง
แม่ข้าดีแดกเขาโอ้ยน้องเขามัน่แน่กินในประเทศไทยนะเฮ้ยเป็นตึกแสบ
นี มันกุ้งเต็มเลยจ้ะ ปูนะ
เอาแต่ไม่จิ้มน้ำจิ้ม
ว้าว
นะครับเอาตัวบโตเลยด้วยแม่
ครับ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 
เอาตัวนี้ใหญ่
เดี๋ยวพอเวลาแกะมันห่อนเด้อลูกเด้อระวังอู้น้ำมันมันปูนะ
ฮะ
มันกุ้ง
แม่ครับอันนี้ต้องเอาออกมาสีส้มเลย
บ่ต้องเอาออกลูกมันเป็นไข่เป็นมันกุ้ง
อ๋อ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เออมันแข็งบอกเขาจับเนี่ย
มันแข็งแล้วลูกมันสุกมันก็แข็งแล้วมันเป็นไข่กุ้งล่ะ เป็นมันกุ้งบ้าง
ป้าสีประชง มาดิป๊อปมาดิป๊อปอันนี้อันสิตัวเอบูนิสมาดิป๊อป
ว้าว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 อาจิ้มเลย
มาดิป๊อป เอ
จับได้ไหมร้อนหรือเปล่า คงบอแม่เปล่า
มาลด มันกินก็คือ จ้าหมู
จิ้มเลยเออเจ้าของได้ก็จับ
จ้าหมูแบบนี้
เออจับเลยจับเลยบ่เป็นหยังเอาจิ้มเลยอุ้ย
แม่บอกปล่อย
จิ้มลูก
โอ้โห
อู้
อุ้ยหอน
อุ้ย อืม
หอน
หอนบ่เปล่าน้ำที่ลูกตัวนี้ก็หอนกันว้าว มันกุ้ง มีแต่มันมันทั้งนั้นนะ
อืมกูกินไข่กุ้ง
เออกินไข่กุ้งกินเลยลูก กินกิน
อร่อยอ่ะ
คือบอกการทำยังไง
อืมตัดหมดเลย อือหอ
มันห่อนบอกเออถ้าให้มันเย็นจังกิน อีกต้องตัวข้างอย่าง
ทำยังไงก็ได้
เอาเบิ้งโอ้น่าอร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมว้าวพี่นนท์กินโชว์แล้วครับอ๋อฮะอ๋อ ฮะ ว้าว แม่ก็จะกินละ
กุ้ง
กุ้งลายเสือครับ
โอ้ย
ว้าว
<laughs>
กุ้งอยากเล่นน้ำ ไปไปล้างมือไปเร็วๆไปล้างมือล้างปากออก
เออ หนูจับผมแม่ละ
แน่เปื่อนแม่ละเห็นมั้
จิ้มน้ำจิ้มท้าแม่
เออ กุ้งอยากลงน้ำปาด ครับ ครับว้าว
หนูจิ้มให้แม่เลยอ่ะหนูกินนิดนึงแต่หนูก็จิ้มให้แม่ หนูปล่อยให้แม่เลย
อืม
ใช่ป่ะ แต่แต่ว่าหนูไปกันเด้อบ๊ายบาย จะไปเด็แม่เอาขาออกแม่เชียเชียร์พ่อเดินมาทางหนูแม่
อืม
เขาดื่มน้ำให้ด้วยแม่
เต็มปากเต็มคำ สุดยอดเลย เกี่ยวกับเผ็ดเผ็ด อืม อืม หัวมันเบิ่งหัว อืม รสสอง อืม เนื้อแน่นแห้งจ้ะ เต็มอิ่มเต็มคำ จูใจ อืม อืม เต็มปากเต็มคำจ้ะ <laughs> อืมแซ่บ มากินกันเลยจ้ะ อืม อืม มีเพื่อนร่วมทางแล้ว <laughs> อืม เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งหอน อืม แซ่บดีจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นนี้ด้วยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าจะบ่ได้ค่ะพลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กินกุ้งไม่ต้องอยู่ในทะเลก็ได้